สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ วันนี้นำเรื่องราวที่เรียบเรียงจากเรื่องจริงในหนังสือ จะเชื่อตอนเป็นหรือเห็นตอนตาย โดยณัฐพบธรรมมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ในคลิปนี้เป็นตอนที่สาม ตอนสวนสวรรค์ กฤษค่อยๆลืมตาขึ้น สิ่งที่เขาคิดว่าไม่มีอยู่จริง เมื่อตาของเขาเปิดเต็มที่ เขาก็เห็นท้องฟ้าสีเหลืองนวลคล้ายสีของท้องฟ้าในยามเย็น ที่ไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียว ทำให้เขาแน่ใจว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในห้องนอนของตัวเองอีกแล้ว บริเวณที่เขายืนอยู่เป็นพื้นที่ราบ ที่ปลูกหญ้าไว้เต็มพื้นที่ ด้านหน้ามีแปลงดอกไม้ขนาดเท่าสนามฟุตบอล อยู่ห่างจากตัวเขาไปพอประมาณ ในแปลงมีดอกไม้หลากสีสันที่ปลูกอย่างเป็นระเบียบสวยงาม เมื่อมองไปรอบๆ กฤษก็พบว่าเขากำลังยืนอยู่ในสวนที่มีขนาดกว้างใหญ่มาก จนมองไม่เห็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด แต่สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากกว่าความกว้างของสถานที่ก็คือต้นไม้ ดอกไม้ และหญ้าทุกต้นในสวน ล้วนมีแสงสว่างในตัวเอง ราวกับมีหลอดไฟอยู่ข้างใน ความสวยงามจนน่าตะลึงนี้ ทำให้กฤษต้องหันไปทางชายชุดขาว เพื่อจะถามถึงสิ่งที่สงสัย แต่เมื่อหันไปเขากลับไม่เห็นใครแม้แต่คนเดียว หายไปไหนแล้ววะ กฤษอุทาน เนื่องจากสภาพแวดล้อมรอบตัวเขาในตอนนี้ดูสวยงามไม่น่ากลัว เขาจึงไม่ได้เดือดร้อนมากที่หันไปไม่เห็นชายชุดขาว แล้วหันมาสนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้าต่อ กฤษพบว่าหญ้าและดอกไม้บนสวรรค์ มีรูปร่างหน้าตา ใกล้เคียงกับบนโลกมนุษย์ แต่สีสันจะหลากหลายและสวยงามกว่า ดูอ่อนนุ่ม ทั้งยังโปร่งแสงคล้ายเยลลี่ และดอกไม้ก็ส่งกลิ่นหอม ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นนุ่มนวลออกมาด้วย ทำให้กฤษรู้สึกเป็นสุขที่ได้ดูและดอมดม อย่ามัวแต่เล่นกันสิจ๊ะ เราต้องรีบเก็บผลไม้ไปให้คุณท่านนะจ๊ะ เสียงที่ฟังรื่นหูดังขึ้น กฤษจึงมองไปยังที่มาของเสียงบริเวณต้นผลไม้ขนาดใหญ่ ที่ปลูกเป็นแนวริมทางเดินตรงหน้า แล้วเดินตามหาต้นตอของเสียงนั้น แต่แล้วภาพที่เห็นก็ทำให้เขาค่อยๆหยุดเดินอย่างไม่รู้ตัว หลังแนวต้น ผลไม้ริมทางเดิน คือพื้นที่โล่งกว้างที่รายรอบไปด้วยต้นผลไม้ พื้นที่ตรงกลางมีจานขนาดใหญ่วางอยู่ราวสิบจาน รอบๆแต่ละจานมีคนสี่คนยืนอยู่ เหนือขึ้นไปมีคนจำนวนมากกำลังลอยตัวเก็บผลไม้เพื่อนำไปวางไว้ในจาน ขณะที่กฤษกำลังตะลึงที่ได้เห็นคนเหาะได้กับตาของตัวเอง หนึ่งในคนนี้ก็เหาะมาเก็บผลไม้ใกล้ๆจุดที่เขายืนอยู่พอดี เขาจึงได้เห็นใกล้ๆว่าคนเหล่านี้มีรูปร่างหน้าตาอย่างไร ร่างที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของเขานั้นเป็นผู้หญิงที่ไม่มีปีก แต่งกายคล้ายชุดไทยเดิมสีชมพูอ่อนนวลตา คาดเข็มขัด ใส่เครื่องประดับ และสวมเสื้อผ้าที่ประดับประดาด้วยทองคำ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ผู้หญิงคนนี้มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม ไม่แพ้ดาราคนไหนในโลกเลย อีกทั้งเธอยังมีรัศมีสีนวลตาแผ่ออกมาด้วย เมื่อเธอเก็บผลไม้เสร็จแล้วเหาะกลับไป ก็มีผู้หญิงคนอื่นๆเหาะมาเก็บผลไม้ใกล้ๆจุดที่กฤษยืนอยู่อีก เขาจึงได้เห็นว่ารูปร่างและหน้าตาของแต่ละคนนั้นสวยงามไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย และแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังไม่เชื่อว่าสวรรค์มีจริงก็ตาม แต่เขาก็เริ่มคิดแล้วว่าหากที่นี่เป็นสวรรค์จริง พวกเธอก็คงต้องเป็นนางฟ้าแน่ๆ สวัสดีจ้า มาเยี่ยมชมวิมานหรือจ๊ะ เสียงอ่อนหวานแบบเดียวกับที่เขาได้ยินเมื่อสักครู่นี้กล่าวทัก เมื่อกฤษหันไปมองก็เห็นว่าที่มาของเสียงเป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าจานผลไม้ กฤษตกใจเล็กน้อย เพราะรู้สึกเหมือนคนที่แอบเข้าบ้านคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่เมื่อพิจารณาจากน้ำเสียงและคำทักทายที่เป็นมิตรแล้ว กฤษก็รู้สึกว่าคงจะเป็นเรื่องปกติที่จะมีคนแปลกหน้าเข้ามาในสวนนี้ เขาจึงกล้าเดินเข้าไปหาเธอพร้อมทักทายตอบ สวัสดีครับ เมื่ออยู่ในระยะใกล้ กฤษจึงเห็นว่าคนที่ยืนอยู่รอบจานขนาดใหญ่นั้นเป็นผู้ชาย อยู่ในเครื่องแต่งกายคล้ายกับนางฟ้า ต่างกันแค่ที่คนเหล่านี้สวมกางเกง ในขณะที่เหล่านางฟ้านั้นนุ่งผ้าถุง หน้าตาของผู้ชายเหล่านี้ดูดี ไม่แพ้ดาราคนไหนในโลกอีกเช่นกัน ส่วนจานขนาดใหญ่ที่วางอยู่นั้นก็ทำจากทองคำที่ส่องประกายแวววาว ทั้งยังสลักลวดลายงดงามรอบจาน ส่วนหญิงสาวที่กล่าวทักทายเขา ซึ่งกฤษคิดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าของเหล่านางฟ้าและเทพบุตรนั้น เขาสังเกตเห็นว่าเครื่องประดับของเธอมีขนาดใหญ่กว่าคนอื่น และมีหน้าตาที่สวยกว่า อีกทั้งยังมีรัศมีที่สว่างกว่าด้วย สวัสดีครับ กฤษทักทายอีกครั้ง ผมชื่อกฤษครับ พวกคุณเป็นใครแล้วกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ กฤษแนะนำตัวเองด้วยน้ำเสียงที่คิดว่าหล่อสุดๆ สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อนิสา เรากำลังเก็บผลไม้ไปให้คุณท่านอยู่จ้ะ คุณท่านเป็นเจ้านายของพวกเรา และเป็นเจ้าของสวนทิพย์ทั้งหมดที่เห็นนี้ รวมทั้งวิมานขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางโน้นด้วยจ้ะ นิสาตอบพร้อมชี้นิ้วไปทางด้านซ้ายมือของกฤษ เราเก็บผลไม้เกือบจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับไปที่วิมาน คุณอยากไปพร้อมกับพวกเราเพื่อเยี่ยมชมวิมานของคุณท่านไหมละจ๊ะ เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่นิสาพูด ก็ดูเหมือนว่าการเยี่ยมชมวิมานก็คงจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่า เมื่อมีหญิงสาวสวยจัดขนาดนี้มาชักชวนให้เดินทางไปพร้อมๆกับหญิงสาวแสนสวยอีกจำนวนนับร้อย ใครเล่าจะปฏิเสธ ไปครับไป กฤษตอบอย่างไม่ลังเล นิสาเร่งให้นางฟ้าที่เหลือเก็บผลไม้ให้เสร็จ หลังจากนั้นเธอกับนางฟ้าอีกองค์หนึ่งก็เดินเข้าไป ยืนประกบตัวกฤษแล้วจับต้นแขนของเขาไว้ กฤษรู้สึกว่ามือของนางฟ้าทั้งสองช่างนุ่มเสียเหลือเกิน ทั้งยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆออกมาจากร่างกายด้วย ทำเอาเขาเคลิ้มจนสติกระเจิง กว่าสติจะกลับมาอยู่กับตัวอีกครั้ง กฤษก็พบว่า ตัวเองกำลังลอยอยู่สูงจากพื้นราว ยี่สิบ เมตร โดยมีนางฟ้าและเทพบุตรที่ถือจานลอยตามมาอย่างเป็นระเบียบสวยงาม ระหว่างทางไปยังวิมาน พวกเขาเหาะผ่านแปลงดอกไม้และต้นไม้ขนาดใหญ่มากมาย จนจำรายละเอียดไม่ไหวว่ามีอะไรบ้าง และยังเหาะผ่านแม่น้ำขนาดใหญ่และเล็กสลับกันไปอีกหลายสาย กฤษประมาณในใจว่ารวมๆแล้ว อาณาเขตของสวนนั้นคงใหญ่พอๆกับเมืองเมืองหนึ่งเลยทีเดียว อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้วะ กฤษอุทานในใจ แต่นิสากลับหันมายิ้มหวานให้เขา ราวกับรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ผ่านไปครู่ใหญ่ นิสาก็ชี้ไปข้างหน้า และหันมาพูดกับกฤษว่า นั่นไงจ๊ะ วิมานของคุณท่าน เกร็ดความรู้ท้ายเรื่อง สวนทิพย์บนสวรรค์ มีความสวยงามมาก มีต้นไม้ที่ให้ดอกหลากหลายสีสันสวยงาม ส่วนไม้ผลก็ให้ผลคล้ายผลไม้บนโลก เช่น มะม่วง แอปเปิ้ล ส้ม เชอร์รี่ แต่ผลจะมีขนาดใหญ่กว่าผลไม้ในโลกมนุษย์ประมาณ สองถึงสาม เท่า และเมื่อเด็ดแล้วก็จะมีผลใหม่ขนาดเท่าเดิมงอกออกมาทันที ส่วนสระน้ำในสวนก็ประกอบไปด้วยสิ่งที่ดูคล้ายแม่น้ำขนาดใหญ่และเล็กสลับกันไป มีน้ำที่ใสมากและส่องประกายระยิบระยับสวยงาม ในพื้นที่ระหว่างแม่น้ำแต่ละสายก็จะมีประติมากรรมรูปทรงต่างๆประดับกระจายอยู่เต็มพื้นที่ โดยประติมากรรมเหล่านี้ บ้างก็ทำจากทองคำ บ้างก็ทำจากแก้ว บ้างก็ทำจากเพชร บนสวรรค์จะไม่มีแมลง จึงไม่ต้องป้องกัน หรือฆ่าแมลง สวนเหล่านี้จึงคงอยู่ในสภาพที่สวยงามแบบนี้โดยไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องตัดแต่ง สระน้ำก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นของทิพย์ที่จะคงสภาพนี้ โดยไม่ต้องดูแลหรือจัดการอะไรเลย นางฟ้าและเทวดาบนสวรรค์ ล้วนมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม ดูดีและสวมเครื่องแต่งกายที่สวยงาม อลังการ ประดับประดาไปด้วยอัญมณีที่สวยงาม ส่องประกาย และสามารถเหาะไปไหนมาไหนได้ รายละเอียดที่เกี่ยวกับเทวดานางฟ้าและทิพยสมบัติบนสวรรค์ในหนังสือเล่มนี้ อ้างอิงจากตัวอย่างที่มีอยู่จริง ที่ได้บันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎก โดยสามารถอ่านเพิ่มเติมได้จากพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบหก พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย วิมานเปตวัตถุ เถระเถรีคาถาและอรรถกถาเล่มที่ สี่สิบแปด พระสุตตันตปิฎก ขุททนิกายวิมานวัตถุ ในพระไตรปิฎกมีตัวอย่างจริงของผู้ที่ได้ไปดูสวรรค์นรกด้วยฤทธิ์ของผู้อื่นหลายคน เช่นพระพุทธเจ้าพาพระนันทะซึ่งไม่มีฤทธิ์ใดๆไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มาตลีเทพสารถีพาพระเจ้าเนมิราชไปดูสวรรค์นรก ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ สำหรับวันนี้สวนสวรรค์คงจบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามคลิปในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ